ปวดปวด สบายดีพี่น้องสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบ้อสู่ขู่สุคนมื้อนี้บรรยากาศอยู่ห้วยเด้อพี่น้องบ่าวซ้อนห่างหายหายหน้าหายตาไปเบิดมื้อวานนี่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่าวซ้อนมา พี่บรรยากาศมื้อนี้ บรรยากาศมื้อนี้บรรยากาศมาห้วย มาปิกนิกอยู่ห้วย สิมาทำการเอาชีวิตรอดในป่าหนึ่งมื้อ แล้วก็สิเฮ็ด ปิ้นไก่ เอาไก่มาปิ้นมื้อนี้ กำลังหาหากาเกียมดังไฟ นี่ก็สิคือน้องต้น ต้นสบาย
สบายดี เอฟ ซี ทุกคนเนาะ เอาชีวิตหล่อนำบ่ซ้อนมื้อนี้
<laughs> เอาชีวิตรอดในป่าบ่มื้อนี้นะ
เออ
โอ้โหน้อยแตนมาต่ออีกแล้วนี่บ่แม่นบ่นี่
แม่นบ่
บ่แม่น
ยัง
มื้อนี้มาอยู่ ห้าคน เธอถึงแน่บ่าวถึง มาจากไส
สบายดี เอฟซี
นี่
ของบาสอน
ยังเขินๆกล่องอยู่เนาะแล้วก็บ่าวหนู
อ่าสบายดีเป็นนี่มา อยู่ในป่าเนาะมากินไก่เอาชีวิตรอด
เอาชีวิตรอด เอาชีวิตรอดคือถืออาหารมาหลายแต่สะพูยังก็มีเบิดยังก็มี
บ่ไก่เขาไปหาอยู่ในป่าจ้ะ
โคกก็มีก็ยังว่าเอาชีวิตรอดในป่า
หาอยู่ในป่า
ไก่นี่ว่างกับดักเอาในป่าเลย
ป่า ส่วนส่งเรื่องๆนี่ก็คือน้องนั่นเอง
สบายดีพี่น้อง เอฟ ซี บาวซ้อนทั้งหลาย
ป่า มื้อนี้เอาชีวิตรอดไปพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่ง บรรยากาศพุ่นแหละดังพื้นดังไฟอยู่ป่า บรรยากาศเงียบๆเงาๆมื้อนี้บรรยากาศดี เอาเอาเอาตีรถเลยนะต้นครับ
รถบ่ อ๋อส่ง โอ้ยยางไปเลยบ่
เออย่างเลยนะ
ออยไพ่เลยเป็นยังส่งนะ
ต้นออกให้ดิ
ดังไฟแล้วเขาสิเอายังมาเฮ็ดอันข้างหมดหนึ่งไปเอาหินนะเด้อนั้น
นั่นหาหินมาเนี่ย
เอาเอา
มาฮี
เออ
หาหินหาหิน
หามาคันใดกะอันนั้นกะ
มีไงนี่แบบนี้
เอามาตั้งหมดหนึ่งนี่นะ เดี๋ยวสิหาหินมาเฮ็ดไว้ข้างหมดหนึ่งเด้ บรรยากาศก็สิประมาณนี้พี่น้องอยู่ในป่า
หายตาดำ
หา
ไม่ใช่
เออเอามาอีกสามอันเอามาอีกสองอันนั่น
อีกก็สำคัญ
ป่า
อืมได้สอนคนจากตลาดลง
อ่า เอาเอาไปใส่ลองเบิ่งดูเปรียบเทียบลองเบิ่ง
เห็นเนี่ย
เออ
มันสิได้บ่
ไผเว้า ได้บ่
ถามมันนั่นก่อนไป
มันหยอบก่อนบ่
เอาคือมันหยอก
ควันไฟกับมงท้องเท้าลงมาพี่อย่าไปตัวทีบ ไงงูสิกัดนะ กองไฟก็ลุกแล้ว มีแต่เฮาสิเอาหมอมาข้าง หน่อไม้นั่นก็บ่ได้อึด อุดมสมบูรณ์ก็ดอก หัวก็โดก็โดอยู่หน่อไม้นะกะ เมื่อวานนี่ไปหาก็ได้หลายอยู่ถ่ายคลิปบัดจังได้ให้น้องถ่ายให้บัด อยากสั้นๆเลยบ่ได้เอาลงซ้ำ นี่แหละพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เฮาสิทำการปิกนิกกันอยู่นี่ อยู่น้ำห้วยเย็นๆสบายเย็นสบาย เอาซุ้มน้ำไปยังเลย
ไปหากระปู
โอ้ย ตกลงมาใส่ไผ่ดิสุกเลยเด้ หักหน่อไม้แล้วทั้ง
เลยได้
โอ้ เข่าไผ่เลย ป้า
นอนหนึ่ง
ป้าได้กระปูอีกเอามาได้ได้เนี่ย
งมเอาครับพี่น้อง
ป้า ปูย่างในบ้าน ลาวเอิญนะ
ปลูกค่ายบ่
ปูค่ายคือกัน พุ่นละส่วนน้องๆเพิ่นก็ไปหาอัน น้องๆนะเพิ่นไปอันฮะ ได้ได้เออ ส่วนน้องๆเพิ่นก็ไปหาหน่อไม้มาซ้อนกลับมาคุมไผ่ถา เพื่อต้มน้ำไว้ลวกไก่ มันก็ห่อนเนาะโอ้ยเฮาก็สิมาทาเพิ่นพี่น้องเอ้ย มาพี่น้อง นางเจรจาทาจี้จ้อยกัน พวกเขาไปอัน พวกน้องๆนะไปอ่า หาหน่อไม้เพิ่นว่ามีหน่อไม้หลายถาเบิ่งเอิ้นกันไปเบิดผู้คนเลยป้าเบาซ้อนเผาหมอ หมอนำลวกไก่ พี่น้องเอ้ยบรรยากาศดีอยู่บ่เบาซ้อนหายหน้าหายตาไปว่านนี่คือฮอดกันอยู่บ่คอมเมนต์มาเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย เฮ็ดจังไดเนาะพี่น้อง เบาซ้อนอากาศ เป็นคนแล้วก็จะแม่นว่าบ่สู้แบบว่าคลิปบ่ขึ้นแล้วก็ขี้คร้านฮอดจากเฮ็ดเพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะแนวใดก็ต้องอดทนไปนำกันพี่น้อง เอฟ ซี เอ้ยแนวใดก็ คอยเป็นแรงเชียร์แรงใจให้บ่าวซ้อนเนี่ยพี่น้องเอ้ยเฮ็ดคลิปออกมาเรื่อยๆนะ ไม่น้องมักคลิปแบบใดก็คอมเมนต์มาบ่าวซ้อนสิไปเฮ็ดมักไปเลาะไปเที่ยวไป เล่นหันเล่นนี่บ่ ก็บอกบ่าวซ้อนมาบ่าวซ้อนสิไปเฮ็ดจัดการให้ สิไปเฮ็ดให้มักแบบกิน ก็กินให้พี่น้องเอ้ยบ่มีแนวกินก็สิหามากินแนวกินแบบใดก็ หมอกำลังห่อนแล้วจักหน่อยจะสิเอิ้นเขา ห่อนแห้ง มันบ่มีสัญญาณเสร็จหาบ่าวอาจกับเจตุยอยู่สิให้มาเล่นน้ำอยู่ มาเล่นบรรยากาศเย็นๆเยอะหวยพี่พังน้ำตกจอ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 กเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยได้กันแล้วแต่พี่น้องเอ้ยจังสิไปหาเปลี่ยนซิมไปหาซิมอยู่จักหน่อยก่อน ไปหาซิมจังสิเอามาโทรหาซุมเพิ่นมา เป็นไดทีมงานเฮามันก็ขาดกันบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ ค่ำๆก็สิได้เมื่อส่งนกแล้ว สาววันก็สั่งนกกระทานะเบาซอน สิบโตเพิ่นน่ะไปส่งอยู่บนเฮือนเจอำมาลาเพิ่นอยู่นำกันเพิ่นว่าบ่าวซอนน่ะบ่ฮู้ว่าเพิ่นอยู่นำกัน คือสิแม่นเพิ่นเป็นพี่เป็นน้องกันแหละเนาะพี่น้องเนาะ ค่ำๆจักหน่อยแหละจังสิไปส่งเพิ่น มาคุมคุมไผขา เย็นดีอยู่ก็ฮ้อนอยู่ไปไกลไฟพี่น้อง ตั้งว่าสิไปน้ำผัด มาเอาเกิบผัดว่าอยู่ไสเข้าไปนะ ข้ามห้วยโย ข้ามห้วยโย
โน้ โน้
อุ้ยหน่อไม้นี่เบิ่งนั้นทานนี่
ตาบังหันเลยนะ
นั่น หน่อไม้เดี๋ยวเห็นอยู่พี่น้อง โอ้ยขนาดเขาเอาอยู่ไวๆเลยนะเห็นอยู่คืออุ้ยงามเด้ จีดีอยู่เขาก็ขึ้นมาอุ้ย
ไม่ใช่มัน
เท่านี้ ฮะ
อะไรคนไปลงมัน
ฮะ เออเขาเห็นหน่อไม้อยู่ในหันหนึ่ง เป็นยัง เอาไหมขึ้นไหม ใครจะขึ้นได้ อ๋อไปไปไป
ยังแหละขึ้นเป็นอยู่
ร้ายเด้อครับ
พุ่นเลยอยากเด้
ป่อ
เป็นบ่เป็น
เห็นอยู่บ่พี่น้อง
พี่พวน
ขึ้นเป็นอยู่นั่น
คือสูงแท้นี่ไหน
บ่
ไม่ได้
เห็นได้ขึ้นได้อยู่ปะจัก
เป็นอยู่
จะมีเครืออยู่เด้
ขึ้นได้อยู่แล้ว
ได้บ่เลย
พี่พวนเห็นอยู่บ่พี่น้อง
ขึ้น
ถ้าใหม่ยาวๆมาแหม่สั่นก็
ต้นมันเป็นอยู่
เอาผ้าดิตัดใหม่แม่เอา
ฮะ
มามาซับเราให้นี่มึงดูมึงดู
เอาใหม่กันต้นจะมาเอาใหม่
มึงเบิ่งสิไทยพี่น้องเบิ่งก่อน
สามสี่หน่อหน่อหน่อพอดีเซ่
มาดูความอุดมสมบูรณ์
นั่นเป็นอะไร
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
เออไม่รู้ว่าทำไม มันงาน
ซับดูต้น
มันมีโซ่
เยี่ยม อย่าง
โอ้ย
ที่บุได้เลย
โอ้ยข้างนี้ได้สต้น
ไม่ยังแต่ มีคนมาสอดอะไร
สับรุ่น
อืม
อุ้ย
ได้หรือไม่
จวด อุ้ย ดังมวนแท้ ป้าโชว์ดูต้น
หักขนาด
เอ็น
เดินเองไหม
งามอีหลี
ได้เยอะ
ข้างนี้ก็มีได้
นี่อันหนึ่ง
เดี๋ยวสายมาตัดแหนงเด้อ
ในหันน่ะมี
มีแต่ไม่เลย
ผมมีโก้กับเกียนที่อยู่ถึง
มาอยู่ว่าได้อย่างก็มาขึ้นมานะ
ปอ
เออ
ห้อยพี่น้องทึมให้ เกียกเกียกเกียก ขึ้นไปเลย อ่าปีต้นไม้ไปสู่พี่คนลุงมาต้นนะตรงนั้นเดี๋ยวแต่แน่นอน โอ้ตรงนั้นเป็นสักเลยอ่า สูงแต่ว่าถูก เอามาอีกไหม เนี่ยมันสูงไปไปตาม ตามล่าบะพี่บ้วน
อืม
อีกบานหนึ่ง เจ็บอยู่อุ้ยน้ำลายแตกเลยเฮ้ย
ไว้ไว้ไว้
อุ้ยแตกเบิดเลยเฮ้ย
มันดิฟไปเลยนะ
โอ้ย
มาเพิ่มนี่ มันดิฟ
โอ้บไดถือผ้าเค้นแอวขึ้น
ขับทุเรียนเลยเนาะ
โอ้ตายงามทุเรียน
เธอท้องนะอาบได้น้ำ
ได้เยอะ
เอาลงมาเลย
เออ
ต้น
ป้า
เออ โอ้ยอะไรอะไรนี่
อีกเถิงอีกอีก
เสียไปเลย
เดี๋ยววะ ลงมาลงมา
เฮามาล่าหมักปิ๊ป่วนกัน
เอาเนาะ
บ้านพี่บ้านน้องเอิ้นหมากยังวะ คนคนไทยคนจีเอิ้นหมากยังวะหนูมึงดู
นี่เดี๋ยว
กินโชว์ดูนั่น อีหยังเฮ้ยอีหยังอันนี้
ลมมีลงไว้
ใจเย็นนะ
ค่อยๆนะค่อยๆ
โยนขี้โก้ได้ขึ้นไปเฮ้ยจังลงไว้ ป้าเฮ้ยไปลงนะ
โอ้
โอ้ยจะไปเห็นมันแตกได้เฮ้ย ทีมงานเฮาทีมงานยูทูบเบอร์เฮา
โอ้ยใจเย็นใจเย็น
ป้า อย่าไปเห็นให้มันแตกได้เฮ้ยทูลงมาตาตานะทีมงานอันยูทูบเบอร์สาวซองเฮาหมักคือยังนี่ได้อันหมักอร่อยนี่นะ ป้า
หมักฮิปโปเกียว
แซ่บไหม
แซ่บแซ่บ
โอ้ย
ชิม
ปะปะเลาะไปหาหน่อไม้ลง นี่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  เปรี้ยว น้ำลายแตกพี่น้องไปไปไป
ตอนเต็ม
หลังจากเอาพี่ปวนแล้วก็มาเอาดอกไม้
ไม่ชักเลย
อุ้ยเฮ้ยก็เห็ดเป็นแท้
งาม
จั่วงัดอู้ยนอนะ หน่อไม้ทั้งนี้นะงามก็ต้องพูดอีกนะเฮ้ยเนาะ
หนังก็จริง
ดินใช่
ปอ
เอ๊ะ
ขาวอวยสวยอยู่
เขาขาเลย
ตัวนี้เด้ สองนอพุ่น ปี๊บ
ตัวนี้มันแมงบ่ตัวนี้
ยังคืองามแท้ หัวซับรถเฮ้ย บ่ถือ
ว้า
มันแมงตัวนี้
ว
นี่แหละ
โอ้ยสับแก่วะนี่
มีพวกนี้เบิดก่อนหอด
โอ้ยสับแต่ปลายมันเนาะนี่
ที่หิวเฮาอ่ะ
มันไม่แมง
แม่งบอก
อืมเอา
ต้มน้ำไว้บ่
อืมหอนแล้วปัน
เราก็จะไปล่า
ไก่ป่าก่อน
เดี๋ยวเขาจะไปล่าไก่ได้มั้ยเอาเลยคือเบอร์แท้ หัดเอาเลย
อืม
อืมอืม อืม เธอต้นก็ถือว่าผ่านอยู่กันซับหน่อไม้ ให้พี่ให้น้อง ดูอู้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 ปลาอ้าวใส่กระสอบ
เอาเลยบ่เนี่ยนะต้น
แสบบ่ ฮะ
ครับ
เนี่ยนะนะ
จะว่านางกินอยู่คักกระโดดเดียแท้เดี๋ยวนี้นะ ฮะ ไปไว้น้อง
มักดีสุดเบิดนี่เป็นยาก
หักเลย
ก็สิเอาเป็นท้ายก่อน น้อยยาวๆ
ปุ้ยเขาบ่ได้มาหาเด้นี่เนาะ
มือเป็นยาว
เอามีดเอามาปาดเอาเฮ้ยมันยังบ่เสียนะ
ไม่แบบเป็นเป็นได้
ข้างนั้นก็มีบ่
อืม
หักเลย
ใหญ่ใหญ่
อู้คือบ่เสียมซับเฮ้ย
โตเลยจ้ะ
หักมันน้อยๆโพด
มันอะไรมันเก่ง
ท้องอีท้องอีท้องอีท้อง
อ๋อ ปะ
ท้องอีท้องผู้หญิง
ก็จะกิ้งลงเลย
โอ้ย มึงดู <laughs> จักอีหยัง โอ้ ตามกันมาต่อยๆเลย เขาเห็นไว้บางกี้เลยพี่น้อง บาดนี้เขาก็จะมาจับซับเอาเห็นเลย ยั่ว ตัวมาทางเฮาพี่ ชัว เห็นอยู่บ่ จุก จุก
เนาะ
อืม มา
ไล่น้ำให้เด้อนี่
มา ปวดปวด
เอาเลยนั่นน่ะ
โอ้ยโหยขาวจั่ว
ทางเกิดบ่
ของไหนก็ท่านด้วยๆอยู่ หาหน่อไม้มาข้าวเดียว
เอาเอาหมานี่มาใส่บ่นะ
ปอง
นี่พี่น้องได้แล้วพี่น้อง
อุ้ยหน่อไม้ยังคือมีแต่เป็นแต่แซ่บแท้หนูในนี่นะ แน่นอนขาวๆหนึ่ง
อืมร้องบอกกี่ปวนอ่ะ
ปอง
อุ้ยอะไรพูด
ใช่กินนะบุ๊
ยังไงล่ะ
จัดการไม่ต้น
เสียบอยู่
อันนั้นนะ
ครับ
เสียบจนเขียววองครับเสียบจนเขียวห้างทั้งหนา ไม่เมนู
อืม
จำเอียงนะ
สุดดี
จำในมือเลยเบิ้ง ปาคุยบัดนี้ ปา
รถมันดีมันรถห้าง
แซ่บ
เปรี้ยวปากครับ เบานั้นเห็ด โอ้ย
มาพี่น้องมา
ตัวตัวตัว
อืม
หมักที่พวนมันพี่น้องเอ่ยยัง สุดยอด พุ่นกะกะลัง ได้ไก่มาแต่ไสน่ะ บ่
ไก่ไหมครับ
ไก่ปลาบ่ เอ้าเฮ็ดได้คุบเอา
บ่เฮ็ดกำดักเอาอยู่เทิง
ปลาเพิ่นเฮ็ดกับดักเอาได้ไก่ปลาพี่น้อง พุ่น ยังกลุ่มปั๊มไก่อยู่ ปลาติโต เอาพี่น้องคลิปนี้กะ หยุดซะก่อนแล้วเข้าไปจังไปต่อกัน อี พี ที่สองเนาะพี่น้องเนาะจังไปเบิ่งการปิ้นไก่เดี๋ยวเราซ้อนสิปิ้นไก่อยู่นี่แหละพี่น้องแต่ว่าคลิปนี้กะไปก่อนแล้วก็พ้อกันคลิปหน้าคลิปที่สองน้องของมือนี่แหละพี่น้องอ้าวสบายด
สบายดี
สบายดี
ี
นะสบายดี